นี่ก็เป็นบรรยากาศหิมะนะครับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยอลังการมากเลย แล้วก็เขาเปิดแบบชอบมากนะครับ เราจะมารอดูหิมะกันนะครับ รอบหนึ่งทุ่มนะ อีกสามนาทีเท่านั้นนะครับ ก็จะได้เห็นหิมะแบบอลังการนะครับ ก็ลุ้นมากๆเลยว่าเป็นยังไง ก็เขามีหลายรอบนะ ไม่ใช่แค่รอบเดียว แต่ก็ตอนเนี้ยเรามารอดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง บรรยากาศนี้สวยมากนะครับ รอบๆ อืม อืมอืม รอบบรรยากาศสวยงามครับอ่า ข้างหลัง อ๋อวันนี้มาแล้ว โอ้โห อันนี้ก็หิมะออกแล้วนะครับ อลังการมากเลยรอบทุ่มหนึ่งอ่ะ สวยมากไม่รู้ว่าจะมีตรงไหนบ้างนะ โอ้โห มี โอ้ โอ้โห อลังการมาก อันนี้ก็เป็นหิมะตกที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ อลังการมากเลย โอ้โห โอ้โห สวยมาก ชอบมากครับ อืม นี่นะครับ โอ้โห สนุกมากเลยบรรยากาศ อันอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหิมะนะครับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยอลังการมากเลย นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศหิมะนี่สนุกมาก <laughs> โอ้โห เขาก็ทำถึงนะครับ ทุกปี เออ เออโอ้โห นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่มีหิมะนะครับ นี่ด้านนี้เลย โอ้โห อืม บรรยากาศอลังการมากเลยครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มาก็อย่าลืมมาแวะดูช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ นี่ บรรยากาศแบบ โอ้โห นี่นะครับ สนุกมาก อืม อืม อืม